ช่วง Family Do Business by S Advisory
สวัสดีครับ นี่เป็นการทดลองออกอากาศครั้งหนึ่ง ผมจะพูดเรื่อง shipper หลายคนเข้าใจว่าเวลาเราส่งออกเราเรียกตัวเองว่า exporter คือผู้ส่งออกใช่ไหมครับ แต่เวลาเราไปขนส่งสินค้าแล้วก็เราไม่ใช่ exporter ครับ เราเป็น shipper shipper จะมีหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบสินค้าบนเรือสินค้าที่ใช้ขนส่งสินค้านั้นๆนะครับ แต่ exporter อาจจะไม่เป็น shipper เช่นนายกอไก่ขายของให้นายขอไข่ แต่นายขอไข่เป็นคนขนส่งไปยังประเทศที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นั่นนะ คนที่เป็น exporter ก็คือนายกอไก่ครับ แต่คนที่เป็น shipper คือนายขอไข่ ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้หวงห้ามว่านายกอไก่จะเป็น shipper ไม่ได้นะครับ ในบางกรณีผู้ส่งออกก็ทำหน้าที่ในการขนส่งให้กับผู้รับสินค้าไปด้วย ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าเป็น shipper ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ใครจะเป็น shipper หรือใครจะเป็น exporter เดี๋ยวเราต้องมาดูรายละเอียดไว้ EP หน้าจะเล่าให้ฟังครับ